ครับก็สวัสดีครับช่วงนี้เราทีมอสรพิษวิทยา จังหวัดระยองนะครับร่วมกับทีมพิทักษ์อสรพิษ จังหวัดระยองนะครับ ช่วงนี้เราก็ได้รับแจ้งมายังเพจนะครับว่ามีงูจงอางอีกแล้วนะครับ งูจงอางอาทิตย์นี้ก็น่าจะประมาณห้าตัวแล้วนะครับที่เข้าภายในพื้นที่ของจังหวัดระยองเรานะครับ แต่เคสนี้ได้รับแจ้งว่า อยู่บริเวณช่วงบ้านหลังเขานะครับหมู่สิบตำบลบางบุตรนะครับ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันดีกว่าว่าจะเป็นงูจงอางจริงหรือไม่ แล้วตัวจะใหญ่จะยาวแค่ไหน เดี๋ยวไปชมกันครับ
สองเมตรหกหนานิดนิด ต่อหน่อย
เนี่ย
อยู่สายไม้อะ
มองเห็นป่ะเนี่ยหัวมันมองเนี่ย
ขนของออกค่อยๆเปิดไหม
เอาของบนออกก่อนก็ได้นะไม้ตอนนั้นยกขึ้นเลยก็ได้
ครับแต่แล้วเราค่อยเคลียร์ของกัน
เดี๋ยว เอาไง
ช่วยเคลียร์ถังน้ำก่อน
ตะขอไม่กี่อันอ่ะ พี่ป่ายพี่ตะขอป่ะ
ใหญ่อยู่
ใหญ่เยอะพอแล้วอืม
พอป่ะ
พอแล้วครับ
พอไอ้ที่ว่าพอพอพี่วิ่งป่ะ
เอาตัวพอ
หัวหันออกดิ ดูหัวไว้นะดูหัวไว้ หัวกลับไปอยู่นู่นนะ
อย่ายศอย่ายศทางด้วยนะ
หัวอยู่ที่นู้นทู ตัวอยู่ที่เดิม หัวผมมาทางแกมั้ง
ยศยศยศดูหัวทางนู้นหน่อยว่า
ได้ได้ยศอยู่ตรงนี้
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมเอาไม้ออกไม้ออกไม้ออกเดี๋ยวเดี๋ยวไม้ออกนี้นี่
ระวังจะออกนู่นแหละ
ยศดูด้วยยศดูด้วย
พี่ผมขอเคลียร์ทางนี้หน่อย
เดี๋ยวผม
เดี๋ยวถอยนะคะถอยถอย
แล้วแม่ดูหัวขึ้นบน ว่า
เฮ้ยเฮ้ยไฟ
ฝาหางฝาหาง
ไฟอย่าขาด ไฟอย่าขาด
หลบนะหลบนะผมจะค่อยๆปล่อยมันออกไป
หัวอยู่นอกหัวอยู่นอก
หัวอยู่นอก
ใต้ตู้อยู่ใต้ตู้
ใต้ตู้ดิ
ค่อยๆดึงถอยได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
อ้าวงาน
ออกไปยังออกไปยัง
อ๋อหัวออกที่นี้
ออกยังผมต้องปล่อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูกันทีก่อน
เปิดไฟโต้
ไอ้หัวอยู่นี่อยู่นี่หัวอยู่นี่
แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้หัวที่ผม
ไปไปไฟโต้แล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
หัวอยู่นี่
โคตรอยู่นี่โคตรอยู่กลางตู้นี่
หัวอยู่ข้างในเนี่ย
ระวังนะ
หัวอยู่ใต้ตู้หรือว่าอยู่
หัวอยู่ข้างใน
หัวอยู่ข้างในหัวอยู่ข้างใน
หัวอยู่ในตู้วะ
อยู่ข้างในใน
กำลังจะผุงออกมาที่ผมระวังระวัง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยผุงแล้วผุงแล้ว
ไหนไหน
อย่าเพิ่งกวนมัน
ยังอยู่ที่เดิม
แป๊บนึงแป๊บนึงจะเอาตู้ออก
อยู่ระหว่างแก๊ส
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหัวนึงนะอย่าเพิ่งนะ
หัวเอามานี่หัวเอามานี่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เพื่อใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวตู้ทับตัว
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงจะเอาตู้ออก
เดี๋ยวตู้ทับตัวมัน
หัวเลยเอามานี่เห็นปะเนี่ยมาทางนี้แล้ว
มองไปด้วย
เฮ้ยจะออก
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น
ใต้ตู้อยู่ใต้
ขึ้นไปผักในตู้
หัวมันคัดหัวมันคัด
ขึ้นไปผักในตู้
หัวเหรอ
เอาข้าวขึ้นได้เหรอ
ใช่มีช่องอยู่หน่อยนึงกดอยู่ริมโน่นไหนเห็นอยู่
ชิมนึงนะอย่าเข้าไปสุด
ระวังด้วยไอ้โตระวังด้วย
ระวังนะ
ระวังหัว
หัวมา
มองหัวพี่
หัวโผล่ระวังหัว
ไปนะไปส่งนะไปส่งเลยนะ
โอ้โห
ไม่เข้าตู้อ่ะ
เจ๊
ดูคูรอบหัวเลยก็ได้
มาปล่อยเดี๋ยวจับข้างใน
ให้มันเข้าในเลยก็ได้เอาปล่อย
ไปเข้าไปเข้าไปเข้าไปจากข้างใน
คูคูเข้าเป๊บ
เอาได้แล้วมันจะได้พูดได้ให้กลับมาทางนี้นะ
ตัวให้กูเอา
ไปจากข้างใน
หลอกกันก็ได้
หลบข้างหลังอย่าขวางนะ
ข้างหลังหลบทูด้วย
หัวหัวจะไป
หัวจะย่อ
แมวมาเนี่ย
เมียว
เก็บแมวให้หน่อยนะ
ไปผมจับหางแล้วไปไหนแล้ว ขวางหลังนะ
เราจับไว้นะจับไว้
เราขวางหลังนะ
เราจับไว้ก่อน
ดูด้วยดูด้วยนะ
จะขวางหลังนะ ผมจะออกดูนะ
อ่าอ่าพี่
เดี๋ยวมันขี่ด้วยเดี๋ยวมันขี่ด้วย
ออกให้หมดเลยนะผมมาตรงนี้นะ
ไปก่อนเลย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 
ถอยครับถอยถอยครับ
เกี่ยวไว้หน่อยดิ
เดี๋ยวเกี่ยว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเข้าไปที่
ไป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 
ไปไปไปวางวาง
แป๊บนึงนะ
นะคะ
ประมาณสามเมตรอ่ะ สามเมตรได้อยู่ ว้าว อยู่
อย่าขยับนะครับทีนี้อย่าขยับอย่าเดินอย่าอะไรนะครับ
นิ่งค่ะนิ่ง
ดูดูก็จับดูก็จับดูก็จับ
อย่าเพิ่งเดินครับ
อย่าเดินนะครับ
อย่าเดิน อย่าขยับเลยครับ โอ้ยลายครับ สิบครั้งก่อน
โอ้สามเมตร ไม่ใช่เล็กนะโอ้โหนึกว่าเล็กเหรอ โอ้ย
มาทางไหนนี่ใช่ไหม
อ่าอ่า นะเดี๋ยวเด้งฝั่งเนี้ยเดี๋ยวผมม้วนทีก่อน
เดี๋ยวนะ
เอานะเอาหนึ่ง สองสาม
โอเค เดี๋ยวปึ๊บมันหนีไม่ได้นะ
เข้านิ้วเลยเรียบร้อย